ฮะเป็นได้ s a เอาจะก,ก่อนก่อนลอยก่อนก่อนลอยก่อนก่อนละก่อนละอ่าพันเนาะนี่้องวอันกับมาคนลนะเพื่อนยิ้มเป็นในงามจ้ะใช่อืมตัวคนบล็อกพี่น้องอ๋อบัดนี้เราทำแล้วทุกคนได้ตัวนี้แหละยึดตัวนี้ก่อนไปไปคอยมาเลยไห้ไหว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  อสบายดีพ่อแม่พี่น,ออน้องอีเนาะนี่กาหลังจากที่กินเขากินน้ำแล้วก็มาปั๊บนาดินที่ว่างวงประตูตาบกคำกสิตเด็กกอเล็กน้อยพี่นอ้องตาคำกับอื่นๆุ่ออ่ะฮะสู้ๆๆู เลยเลือยกันพี네่เนาะหนังว uh, ันแน่แม่พูนแน่เชาแล้วหนังวันจะบุกพุ่มแห้งเลยจะบุกไงปูนออกเอ้แตกหรอกเป็นโซ่มื่นหรอเปล่าอืมมันแตกหรอกมัแตกว่ะหนังวันเพูดอยากทำลายห้องน้ำพูดเองอย่ากทำลายเลย สบากลังคอให้เจ้ามจะทำาไอจะน้อยกันได้ที่ส่สิบะนคอยอมีห้าตีนที่มวรถทั้งหตีนไปเร์ตี้เราอ่ะ้ยิซซ่าเด็ดจ้ะให้คนั่งเือเือโนางกปเ็กจงยานไก่เ่ยจอได่จงกไก้ ก็นที่เง็กันไปอสามเหลี่ยมแเหลี่ยมานะอ้ากเงาลังวันก็สู้ๆทุกคนฝเอาแห้งพา่นเคยยึดให้ยึดหน้าเนาะด้วยป่านขนาแมนนีป่านขนากันให้พ่กระู้พี่ที่ใส่จกพี่ที่ใส่จกกบานี่แหละประกรเจะเปนแม่ปานขนาได้ มจะสอบเปนเนาะอกเออนานพ้มเราก็พุดนั่งโบายเร่เลยนาดินมันสูงโพดมันสูงโพดนมันต่ำนะเปรับลงมันสูงเพราะว่ามันห้อน ผมจะคนผมว่าพากันแยกอีกแน่นๆอยู่นะเสื้อผาดังใครกันดังไคเออซื้อเต็มเลยโบไ้เต็มกับอ่าเสียงสอบนะโอวไหมันดังไฟอัตโนมัติเลยงคือักดีรอกเหรออันนี้นะมันดับกินต้มเหล้านะ มันจะออกทางได้เอาปิดมันเบิดแล้วเอาปูนโอปิดมีแต่ปอย,อยอพอดีไปทำป่นไคว่าสิไปดมอยู่วันวดิประบาดดีก็ไม่ถึงหลังมันเลยใม่ไห่เน้นี่มา,าด๊อก ไป้องน้าเต็นเลยไดีน,นี่แหละเนาะทุกคน FC บางคนก็นว่าเออบาเล่นี่ บอกน้องวา่าแหละเพื่อนว่าบบลลี่เป็นสิบแปดมงกุฎมันเป็นแนวไหนไว,ว่าสิบแปดมงกุฎเราอยากขู่นะนีะ่แหละสิบแปดมงุฎตรงวะแม่นันจะสิบแปดมงตรงอะไรบอมีมงกุฎนะนี่แหละแบบลี่พี่เพื่อนไฮมาเฮ็ด้องกามาเนะาะแต่ทุกคนคิดว่าบบลลี่ยังคิดตัวกับบอจักรสีวา่า ใช่ผูน้นึงนะว่าเอาไปคอมเมนต์เลยเอาเฮ็ดคลิปนี่แต่ว่าแต่ว่าเฮาวไปนคนกี่ตัวยอมเขามันจะมีคนวันดีวัหนหนายเนาะตัเอาและว่าตัวเอาคอมเมนต์นะลงมมทุกคลิปไปคอมเมนต์เพราะว่าลูกมีบอดี้ทุกคลิปหมดตะกี้แล้วแต่ ใช่ว่านี่ทังจากปากแม่น้งว,วานเดอร์จนถึงสิเมาเลเว้าคนเดียวนี่ย

ดไ,กกไ,ไดหอดินแกนดวเออเดินแกนเลยอดีคุณนทดินแกนเลยนะ,ะนี้ก็ไปหอยดินแกนเลยเรื่องนี้คือปจงกรนอเรื่องนึงแ

ได้ s a งเอาจะกก่อนก่อนลอยก่อนก่อนลอยก่อนก่อนละก่อนละหาพันเนาะนี่น้องวานก็มาคุณนำลอยก่อนกับลอยก่อนหาพันบาทลอยก่อนหาเซนเนาะแม่นบ่กลอยก่อนหาเซนกีบเกือบหอดยังอีกแสนหนึ่งพี่น้องก็ได้พันหนึ่งเนาะพันบาทอันนี้หาเซนกีบลอยก่อนเบิ่งเอาเด้อราคาเลยน้องวานก็อยู่นำนี่แหละ จะมันว่าโอ้บาเลขคือแพงแท้บอกนะนี่แหละเอาลอยก่อนก่อนมูวาชิโอไปหอดใส่ถ้าเบิดงบก็หยุดหยุดก่อนถ้าเบิดงบก็หยุดพี่เนาะแต่ยังมีก็ซื้อตอ่อะนะคนกันวเนื้อ เนี่ยไปพอกันยุคีเขื่อนมอางวานันนป็นกนสวยเลยดุอยู่อผืนเยิ่ยมเป็นนงามจ้ะตัวคนบล็อกพี่น้องมาเดี๋ยวเอาบล็อกคนขืนคนลงเขื่อแต่เขื่อแตนเพืนดุขยันก้อนละ เท่าไรนองหวานน้นพังจากปากนองหวานเออแต่สโอว่าเล่คือแพงแท้บอกหาพันเนาะหาพันกีบแปบาทตัวนึงนางวานเป็นหูได้เงินต่างฝั่งไทยเป็นซสอมไหวสอมไหวเดียวกับไปอยู่ไทยเห็นแล้วมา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 คนบล็อกก่อนคนในพี่เนาะเทาสิ ันนี้ปะเนาะมันก็อยากคำเน่แล้วเดี๋ยวเขาก็สิได้เมื่อเมื่ออื่นอะไรจังมาสืบต่อไหมพี่น้องเรียกเน, <c oughs> นี่ยอืมน้องก็บสำนานเติบเนาะมาเคยบปะเจอแรกเนาะโอ้าไปเ็จงานถทำเ็จงานยุทธ์ไทยนี่เห็ุไดได้เนี่ ย่อบกกระได้ก็หลากหลายพันไม่ทุกอย่างโอ้เก่งเก่งเก่งห,ห,หายากเลยพ่อแพี่น้องเก็บได้ทุกอย่างสมปูนเฮนะ็ดหน้เฮ็ดหน้าเฮ็ดแนวกินแนวอยากถือว่าอาศัยบ่ได้แล้วผูเศร้าแบบน้องหวานบ่าปะเพลี้ยเพลี้ยเฮ้ ตียุ่งเงกันพ่อนะเออมัน้ส่ไม่้สาแล้ว นำนำไปนำม,มาเลยคำแล้ว น้งวานผมจะเป็นสร้างผสมปูนก็ได้โอ้สุดยอดทุกคนข้ามแหลวมือนมาไหมอ่ะบาทนี่ผสมปูนเตียมเห็ดข้านนุมข้านเอ็นเ <lawsuit royable. S 1> อ็นมาสร้าง กานเอ็นหรืการลอยอืม,มข้ามนจะอีสานคนละนาบา,านพนชุดยอดเลยพนโอ้ยแตกัแตนะนะพนักจะใส่เลย,ยทุกคนคนี่สสีาบนามจากมองอีก กระซีล่ล้่นี่เนาะโอ้คำโหแล้วมันแปดเก่ามงโแล้วมาเรียนเน่ว่าไรมาเรียนบริอาบซีมืออะไรทุกคนโอ้ยตายฮึน <c oughs> <c oughs> งวานเพิ่นกับแบบว่าโอ้ขยันยันไปเฮ็ดเวียกอยู่ตั้งฟังไทนะชิไดงเงินเดือนดีได้พิผลผสมปน ซอยกันไปเผาแล้วทุกคนนะไปตักเดี๋ยว จะสิไปก่อบ่ทางวัดพึ่นจะก่ออีกจึงน่ใส่สร้างซ้อนเพิ่นต่อใส่ยุบหืมแต่ส้มปูกนก็เริ่มเป็นแน่แล้วตั้งแต่ก่อบางทีเพิ่นได้เฮ็ดเฮือนเองเลยนะพิ่นเฮ็ดเองบ่ได้จ้างสร้างบอกเลย <c oughs> วางทอร่ลอยลงไป เสาสุดยอดได้สร้างเอาไข้บ่ได้เลยประตูฮะแนวแบบล็อกเลยหนังวานออกบ่ได้เลยเนะเาะปดประตูแบบแนวนันน้นเลย <c oughs> ใส่แล้วเนาะเส าบาดนี้น่าคำแล้วทุกคนได้ตัวนี้แหละยึดตัวนี้ก่อนมืออื่นสืบต่อไหมบล็อกหนาจะบอพ่อนะสืบมาลอยก่อนเบิงมืงออื่นก่อเบิงตัวจริงบอพอก็บทสืบเพิ่มทุกคนประตูมีแล้วมีครบแล้วแต่หูว่าสีพ่อหรือบอพ่อนี่เพื่อนยังอัดคุมอยู่ อัดดีๆเด้ออัดบอดีมักต้องออกเด้ยินมาสางอัดบอดีมักต้องออกเลยอัดดีๆอ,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 อืมใจบายมันออกหนังวันก็ยืนเผาอยู่มืออื่นมืออื่นเห็นโลดห้องเจ้ามืออื่น,นอีกบอดนอีกสูงสุดแหละสามมือ

เป็นซาอืมแรงนี้เร <speaking spirits> oh, ิ่มแน่นเจ้ากอแฮงแน่นเลยเลยเนี่บ่เต็งเลยลมพัดบ่เต็งอันนี้เฮายิงยังบ่ทันแล้วเบื้องนี้มื้อนยิงใหม่มื้อนสิยิงใหม่อีกยิงใส่นวสงลงก่อนยิงแล้วเลยบ่บ่เอาเดี๋ยวขึ้นยิงยืนงนี้ได้อเมื่อยมันยิงให้แล้วเลย่อืม เ็มือมือละเล็กละน้อยกรบ้มือละเล็กลนอออ้อยนะเร็ด,ดใได่มือนี้เขาก็มาสวยนะกับทีมงานสร้างเพิ่นมืออื่นบางที่มาตแต่เศร้าน่ายเ็นหัวพังขึ้นโค้งประตูอ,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 อ่า,ากำลังจะไปใส รถเพิ่นยังสตาร์ทเนาะอ่ะเดีย๋ยวก่อนเด้อบปไปไปไปยมาเลยง่อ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 ยอ่ะไปพี่น้องนนเนาะกรับเฮาดนเ้ยทำแล้วปากเบิงมืออื่นอีกพี่น้องเฮาฮีดให้มันแล้วไว้เนาะมืออนบางทีอยู่ดีมีแห้งบางทีก็เต็มกาศประตูปะฟางเบิงเป็นแนวใดเนาะ ฝากติดตามด้อทุกคนแฟนพี่น้องเนาะเข้ามากำลังใจด้วยางังใ,ใจนังวันแน่นี่กามีพี่ไสเป็นทางพลเรือละมันเนาะเป็นคนไทยเพิ่นกัช่วยเรือเห็น้องน้ำเนาะตอนนี้ก็งบสองหมื่นบาทแล้วได้เท่านี้แต่กันยังเรืออยู่เงินจกเรือเท่าไรในสื่อบล็อกเขามาตืมอีกปู้นอีกมืออืน่นเล็กอีกอ่ะแล้วประการคลิปนะสบายดีอ่าเมื่อกันเด้อหม เดยเดยนเดยนดอ่าไปเดีรครับไปนเฮาคุณคำนะพี่น้องไปสบายดี